ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่100จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทาน มันทะระวะปุพพิยะวรรคที่37เกสรปุพพิยเถราประธานที่4บุพพจริยาของพระเกสรปุพพิยเถระข้อที่366ในครั้งนั้นเราเป็นวิทยาธรอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ได้พบพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลสมีพระยศใหญ่กำลังเสด็จจงกรมอยู่ในครั้งนั้นระวางดอกบุญนาค3ดอกไว้บนศีรษะเข้าไปเฝ้าพระสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเวสภูแล้วได้บูชาในกัปที่31แต่กัปนี้เราได้ทำกรรมใดไว้ในครั้งนั้นด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระเกสรปุพพิยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล เกสรปุพพิยเถราประทานจบ อังโกลาปุพพิยเถราประทานที่5บุพพจริยาของพระอังโกลาปุพพิยเถระข้อที่367ในครั้งนั้นพระสัมพุทธเจ้าในวงเล็บพระปัจเจกพระนามว่าปทุมะประทับอยู่ที่ภูเขาจิตตกูฏเราได้เห็นพระสยัมภูพุทธเจ้าเชิงอัดแปลจากคำสยัมพุงอุปคัญชหังแต่ในอรรถกถาเถระคาถาเป็นสยัมพุงอปราชิตังแปลว่าเราได้เห็นพระสยัมภูผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้นั้นแล้วจึงเข้าไปเฝ้าขณะนั้นเราได้เห็นต้นปรูมีดอกบานจึงเลือกเก็บนำมาบูชาพระชินะสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมะในกัปที่32เชิงอัดอรรถกถาอนุปมัตตะเถระคาถาเป็นสัตตติงสัมหิกัปปัมหิแปลว่าในกัปที่37แต่ภัทรกัปนี้เราได้ทำกรรมใดไว้ในครั้งนั้นด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา เชิงอรรถต่อจากนี้ในอรรถกถาอนุปมัตตเถระคาถามีข้อความว่าเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วและอื่นๆคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระอังโกลปุพิยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล อังโกลปุพิยเถราปทานจบ กธรรมพระปุพิยเถราปทานที่หก บุพจริยาของพระกธรรมพระปุพิยเถระข้อที่368พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระชวีวันดั่งทองคำผู้เช่นกับทองคำอันมีค่ามีพระลักษณะอันประเสริฐ32ประการ กำลังเสด็จไปในระหว่างตลาดเรานั่งอยู่บนปราสาทอันประเสริฐได้เห็นพระองค์ผู้เป็นผู้นำของโลกจึงถือเอาดอกกระทุ่มไปบูชาพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีในกัปที่91แต่กัปนี้เราได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ใดด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระกธรรมพระปุพิยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แลกธรรมพระปุพิยเถราปทานจบ อุทาลกะปุพิยเถราปทานที่7บุพจริยาของพระอุทาลกะปุพิยเถระข้อที่369ในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะประทับอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคาเราได้ถือเอาดอกคูณไปบูชาพระองค์ผู้ไม่ทรงแพ้ในกัปที่57แต่กัปนี้เราได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ใดด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระอุทาลกะปุพพิยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล กทำพระปุพพิยเถราปทานจบ เอกจำปกะปุพพิยเถราปทานที่8บุพพจริยาของพระเอกจำปกะปุพพิยเถระ ข้อที่370พระสัมพุทธเจ้าในวงเล็บพระปัจเจกพระนามว่าอุปสันทะอาศัยอยู่ในซอกภูเขาเราถือเอาดอกจำปาดอกหนึ่งเข้าไปหาท่านผู้สูงสุดกว่านรชนมีจิตเลื่อมใสมีใจโสมนัสประคองดอกจำปาด้วยมือทั้งสองบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นมุนีผู้สูงสุดผู้ไม่พ่ายแพ้ ในกัปที่31แต่ภัทรกัปนี้เราได้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยดอกไม้ใด ด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาเชิงอัดต่อจากนี้ในอัตถกถาอนุมัตตะเถระคาถามีข้อความว่าเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วและอื่นๆคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระเอกจำปกะปุพพิยาเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล เอกจำปกะปุพพิยาเถราปทานจบ ติมิราปุพพิยาเถราปทานที่9บุพพจริยาของพระติมิราปุพพิยาเถระข้อที่371เราเที่ยวไปตามกระแสน้ำใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคาได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลสผู้เป็นเหมือนพญารังมีดอกบานเรามีจิตเลื่อมใสมีใจโสมนัสจึงถือเอาดอกดีหมีมาโปรยลงเหนือพระเศียรบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นมุนีสูงสุดในกัปที่91แต่กัปนี้เราได้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ใด ด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระติมิราปุพิยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล ติมิราปุพิยเถราปทานจบ สาระปุพิยเถราปทานที่10บุพจริยาของพระสาระปุพิยเถระข้อที่372ในครั้งนั้นเราเป็นกินนอนอยู่ที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคาครั้งนั้นเราได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพผู้องอาจกว่านรชนเสด็จจงกรมอยู่เราได้เลือกเก็บดอกช้างน้าวมาถวายแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด พระมหาวีระเจ้าทรงสูดกลิ่นดอกช้างน้าวซึ่งมีกลิ่นหอมดังดอกไม้ทิพย์ เมื่อเราดูอยู่นั้นพระมหาวีระสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้เป็นผู้นำของโลกทรงรับแล้วทรงสูดกลิ่นเรามีจิตเลื่อมใส มีใจโสมนัสถวายบังคมพระองค์ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ประคองอัญชลีแล้วกลับไปยังภูเขาอีกในกัปที่31แต่กัปนี้เราได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ใด ด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระสารระปุพิยะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล สารระปุพิยะเถราปทานจบ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือมันทาราวิยาปุพิยะเถราปทานหนึ่งกักการุปุพิยะเถราปทานหนึ่งพิสมุราละทายกเถราปทานหนึ่งเกสลาปุพิยะเถราปทานหนึ่งอังโกลาปุพิยะเถราปทานหนึ่งกะทัมพาปุพิยะเถราปทานหนึ่ง อุทาลกะปุพิยะเถราประธานหนึ่ง เอกจัมปกะปุพิยะเถราประธานหนึ่ง ติมิระปุพิยะเถราประธานหนึ่ง สะละระปุพิยะเถราประธานหนึ่ง และมีคาถา40คาถา มันทารวะปุพิยะวรรคที่37จบ โพธิวันธนะวรรคที่38โพธิวันทกะเถราประธานที่หนึ่งบุพจริยาของพระโพธิวันทกะเถระข้อที่373เราได้เห็นต้นแคฝอยซึ่งงอกขึ้นบนพื้นดินงามรุ่งเรืองจึงห่มผ้าเฉวียงบ่าแล้วประคองอัญชลีไหว้ต้นแคฝอยคั้นประคองอัญชลีแล้วตั้งใจถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ทั้งภายในภายนอกผู้หลุดพ้นด้วยดีไม่มีอาสวะ เราได้ไหว้ต้นแคฝอยดุจไหว้เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้อันชาวโลกบูชาผู้มีพระกรุณาญาณดั่งสาคร ในกัปที่91แต่กัปนี้เราได้ไหว้ต้นไม้ตรัสรู้ใด ด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการไหว้คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระโพธิวันทกะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล โพธิวันทกะเถราประธานจบ ปาตาลีปุพิยาเถราประธานที่สองบุพจริยาของพระปาตาลีปุพิยาเถระข้อที่374พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้เป็นพระสยัมภูเป็นบุคคลผู้เลิศผู้ชนะมารแวดล้อมด้วยบรรดาศิษย์ของพระองค์เสด็จไปยังกรุงพันธุมดีเราห่อดอกแคฝอย3ดอกไว้ในพก ประสงค์จะอาบน้ำดำกล้าวจึงได้ไปสู่ฝั่งแม่น้ำ เราออกจากกรุงพันธุมดีได้เห็นพระองค์ผู้เป็นผู้นำของโลกทรงรุ่งเรืองดังดอกราชพฤกษ์ ผู้ประเสริฐดังเสือโคร่งและโคอุสภามีพระชาติกำเนิดสูงเหมือนไกรสรราชสีห์ เลิศกว่าบรรดาสมณะทั้งหลาย แวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จดำเนินไป เราเลื่อมใสในพระสุคตเจ้าผู้ชำระมลทินคือกิเลสพระองค์นั้น จึงถือเอาดอกแคฝอย3 ดอกไปบูชาพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดในกัปที่91แต่กัปนี้เราได้บูชาด้วยดอกไม้ใด ด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการบูชาคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้ว ทราบว่าท่านพระปาตาลีปุพพิยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล ปาตาลีปุพพิยเถราปทานจบ ตีนุปละมาริยเถราปทานที่3บุพจริยาของพระตีนุปละมาริยเถระข้อที่375ในครั้งนั้นเราเป็นวานรอาศัยอยู่ที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคาได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลสประทับนั่งอยู่ในระหว่างภูเขาทรงทำทิศทั้งปวงให้สว่างไสวดังพญารังมีดอกบานสะพรั่งทรงประกอบด้วยพระลักษณะและอนุพยัญชนะครั้นเห็นแล้วดีใจ เรามีความพอใจ มีใจเบิกบานโสมนัสมีใจยินดีร่าเริงด้วยปีติจึงใช้ดอกอุบล3 ดอกขึ้นบูชาเหนือพระเศียรครั้นใช้ดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าพระนามว่าผุสสะผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้วเป็นผู้มีความเคารพบ่ายหน้าหลีกไปทางทิศเหนือเมื่อเรากระโดดโลดเต้นกลับไป ด้วยใจอันเลื่อมใส ได้ตกลงไปในซอกเขาหินถึงความสิ้นชีวิตด้วยกุศลกรรมที่เราทำแล้วนั้นและด้วยการตั้งเจตนามั่น เราละชาติเดิมแล้วได้ไปสู่ชั้นดาวดึงส์ได้เสวยเทวสมบัติ300 ครั้งและได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ500 ครั้งในกัปที่92แต่กัปนี้เราได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ใดด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระตีนุปละมาริยะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล ตีนุปละมาริยะเถราปทานจบ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ